หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะการถอดปริมาณวัสดุนะครับ หรือการคิดนะปริมาณวัสดุผ่านพื้นที่ความยาวนะครับ ปริมาตรน้ำหนัก น้ำหนักไม่สอนนะเดี๋ยวจะสอนเรื่องน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับนำความรู้เหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในการถอดปริมาณวัสดุได้นะครับเรื่องน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าน้ำหนักเนี่ยมันง่ายนะ เราไม่รู้ปริมาตรใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่าไอ้ชิ้นงานตัวเนี้ย1ลูกบาศก์เมตรหนักกี่กิโล อย่างเงี้ยเราก็ convert เป็นกิโลกรัมได้นะสำหรับคนที่นั่งคิดในใจว่าเราจะรู้ปริมาตรยังไงนะครับ SketchUp เนี่ยมันไม่รู้ไม่กิโลกรัมนะน้ำหนักนะครับน้ำหนักเป็นกิโลกรัมคิดยังไงก็ convert จากปริมาตรนะครับหรือ เหล็กเนี่ยเราอาจจะ คิดจากความยาวต่อเมตรนะเรารู้เลยว่าไปดูตารางมาละตารางเหล็กมาเหล็กหนัก 5.5 กิโลกรัมต่อเมตรถ้า 1 เมตรก็หนัก 5.5 ถ้า 2 เมตรก็เอามาคูณ 2 เทียบไปจากตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ไอเนี่ยมันคิดได้อยู่แล้วล่ะแต่นะครับมี การถอดปริมาณวัสดุบางอย่าง นะครับหรือการคิด ราคาบางอย่างเนี่ยที่มันไม่มีในโมเดลเราอย่างเช่นอะไรครับค่าขนส่ง ค่าขนส่งเนี่ยนะครับเราคงไม่ต้องเขียนรถเทรลเลอร์นะครับไม่ต้องเขียนรถแบ็คโฮสำหรับดึงของลงนะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะรถเฮียบอย่างเงี้ยคงไม่ต้องเขียนนะเสียเวลาหรือค่าเดินทางค่าเดินทางก็ไม่ต้องไปเขียนรถนะประจำตำแหน่งแต่ละคนนะครับนะค่าโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเขียนโทรศัพท์ นะครับไอ้พวกค่าที่ดำเนินการต่างๆหรือค่าโสหุ้ยแล้วกันนะไอ้พวกเนี้ยนะค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นค่านี้ค่านั่นเบี้ยใบรายทางพวกเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปใส่จริงเราสามารถใส่ได้ครับวิธีการใส่นะครับง่ายมากๆครับให้เรากดไปที่คำสั่งครับตรงนี้นะ Open QuickBOQ 2 จากนั้นนะครับให้เราออกคำสั่งตรงนี้ครับเพิ่มข้อมูลบวก จากนั้นนะครับกดแทนที่เราบอกว่าเพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดล นะครับไม่เอานะเราไปที่เพิ่มข้อมูลที่ไม่มีในโมเดล คือไม่ต้องใส่จริงนะครับไม่มีในโมเดลกด ปุ๊บ โปรแกรมจะสร้างขึ้นมาเป็น custom นะครับ custom หัวข้อ custom นะครับรายละเอียดตรงนี้ก็เป็น custom ก็คือแก้ไขเองได้ครับเราบอกไปเลยว่าเป็น ค่าเดินทาง ค่าเดินทาง นะครับ เรียบร้อยละ ค่าที่อ่านได้เนี่ยมันอ่านไม่ได้ถูกไหมมันไม่มีจริงถูกไหมเราพิมพ์เลย1นะครับ factor ไม่ต้องใส่นะเดี๋ยวค่อยใส่นะครับประเภทข้อมูล EA คือการทำแบบนี้ครับคือการ custom เนี่ยมันจะคิดแบบเป็นการเหมาไปเลยมันคิดแบบว่าคืออย่างเงี้ยอารมณ์แบบว่าเป็นเหมาไปเลยนะ EA ก็คือเหมาไปเลยเป็นหน่วยกี่หน่วยนะครับ1หน่วยเห็นไหมครับ ปริมาณก็คือขึ้น1ตรงนี้หน่วยคืออะไรครับก็เหมาไปเลยเหมานะแก้ได้เลยครับเป็นเหมา1เหมานะ1 lump sum ก็ได้นะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วอ่ะกดเพิ่มอีกครับ เพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดล กับที่ไม่มีในโมเดลครับแล้วก็ อันนี้เป็นค่าอะไรดีค่าขนส่งอะนะครับ เอาแค่นี้พอ นะครับใส่อะไรก็ได้ตามใจเลยนะครับตรงนี้ครับหัวข้อเนี่ยถ้าเราอยากจะใส่มันตรงกันแล้วก็บอกว่าเป็นค่าใช้จ่าย นะครับ อันนี้ก็ copy มานะครับ Ctrl C นะดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ Ctrl V วางคลิกเข้าหนึ่งที เรียบร้อยครับอันนี้กี่หน่วยค่าขนส่ง1หน่วย นะครับแล้วก็ copy อันนี้มาวาง กดอัปเดตนิดนึง แล้วก็ ตรงนี้ครับ แสดงข้อมูล ตามหลักต้นทุนนะเราก็จะได้มาแล้วเรียบร้อยนะง่ายมากๆนะครับอ่ะเราลองใส่ราคาไหม ทดลองใส่ราคาดูครับ เอาราคาค่าเดินทางนี่นะเรา เป็นค่าวัสดุค่าแรงล่ะ <laughs> นะอ่ะเราก็ใส่อ่ะผมตีเป็นค่าวัสดุก่อนแล้วกันนะ ก็ เอาเป็นค่าเดินทาง 6,000 ค่าขนส่งนี่เอาสัก 50,000 นะครับ อ่ะนะครับก็กด ปึ๊บเรียบร้อยนะครับก็ได้เลย ประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วก็ไปใส่เองนะจะเป็นค่าแรงค่าของก็เลือกเองใส่เองนะครับและนี่แหละครับคือหลักการนะการเพิ่มข้อมูลนะครับที่มีอยู่ซึ่งตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ การเอาข้อมูลออกนะครับ อันนี้มันเพิ่มได้อย่างเดียวเนาะไม่มีเอาออกถูกไหมครับ การเอาออกเนี่ยก็ให้เราคลิกขวาครับ ที่ตรงนี้นะแล้วก็บอกลบข้อมูลในแถวที่2นะครับแล้วก็ กดอัปเดตครับแล้วก็ เข้าใจไหมครับอันนี้คือการเพิ่มนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยมัน ถ้าเป็นตัวมีข้อมูลในโมเดลเนาะ เราจะเพิ่มได้โดยการ add ตรงนี้ถูกไหมแต่ถ้าเป็นไม่มีในโมเดลเนี่ยนะครับเราก็ นะเพิ่มไม่ได้นะครับหรือถ้าต้องการเพิ่มนะครับจากข้อมูลที่มีอยู่ก็ กดตรงนี้ครับคลิก1ครั้ง คลิกขวาคลิกซ้ายก่อนนะ1ครั้งนะครับเลือกและคลิกขวา ออกคำสั่งที่ชื่อว่า copy ข้อมูลทั้งหมดไปยังแถวใหม่ นะครับมันก็จะแบบแถวใหม่มาให้เรา นะครับเอามาคลิก1ครั้งแล้วก็ลบก่อน ลบข้อมูลแถว2นะครับแล้วก็ตรงนี้ คลิกขวา copy ข้อมูลแถวใหม่ครับอันนี้ก็เป็น ค่าออกแบบ ก็ใส่เข้าไปนะครับอยากจะสัก 25,000 นะครับเอา สูตรตกไปตัวหนึ่ง กดอัปเดตครับแล้วก็ เรียบร้อยเลยนะครับง่ายมากๆเราสามารถจะคลิกขวาตรงนี้นะ แล้วออกคำสั่งลบข้อมูลทั้งหมดในแถว ระวังให้ดีนะครับ This action could not be undo นะ Are you okay นะ เฮ้ย เอาให้ชัวร์นะ อย่าพลาดนะครับ อันนี้มันลบทั้งหมดเลยนะครับ ผม say no นะ ระวังให้ดีนะครับ อย่าลบข้อมูลทั้งหมดนะ ระวังดีโอเค และนี่แหละครับคือการเพิ่มข้อมูลที่ไม่มีอยู่ในโมเดลครับ ค่าต่างๆเหล่านี้เป็นค่าที่อาจจะมองไม่เห็นนะครับจริงๆไอ้พวกนี้ถ้าเราประยุกต์เป็นนะครับ ก็สามารถนำไปใส่ค่าต่างๆได้ที่มันไม่มีจริง อย่างเช่น ถ้าในงานก่อสร้างบ้านเนี่ยอาจจะเป็นค่าระบบกำจัดปลวก นะครับ หรือค่านั่งร้าน เราอาจจะคิดในใจก็ได้ว่านั่งร้านเนี่ยมันเหมากี่บาทนะประสบการณ์เราไม่ต้องเขียนนั่งร้านจริงเพื่อถอดก็ได้ คือผมไม่ได้บอกว่าไม่ควรเขียนนั่งร้านจริงเนี่ยนะ แต่ถ้ามีประสบการณ์เราพอนึกออกแล้วก็ใส่ได้เพราะว่าไม่ต้องเขียนจริงนะครับ แต่จริงๆเขียนจริงก็ดีนะครับเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจเองนะครับ โอเคนะครับ นี่คือหลักการของการสร้างโมเดลบางอย่างไม่ต้องเขียนก็ได้ครับ